วันนี้มากั้นบ่อ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำ
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่างู
อะไร
เนี่ยเขาเรียกว่างูเนี่ย
ฮะ ไหนงูเอง
ตัวนิดเดียวเนี่ยไส้งูไส้เดือน
ไหน
ปลาไหลเปล่า
ไม่เห็นมีเลย
ปลาไหลเปล่าวะ
อ๋อตัวนู้นน่ะนะ
เอามึงอยากถ่ายคอนเทนต์เอาเร็ว อ๋อนั่น
ทุกคนมันหายไปไหนละ
ก็อยู่ใต้เนี่ยแหละ
ไม่รู้ว่างูหรือปลาไหล มั่วเองทำหายแล้วมั้ง นั่นไง อย่าสะบัดมาโดนข้านะ ไม่มีแล้ว ติดอยู่ที่ถุงหรือเปล่า นาน จบเลย ดูที่ถุงกระสอบใหม่สิ หาย เขาทำอะไร เองทำหายไปแล้ว
มุดสายหนีไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
บ้า
<laughs>
<laughs>
อย่างนั้นเลย
โอเคเองตาฝาดหรือเปล่า
ฝ่ามือก็เห็นอยู่ไอ้ควาย ลบ
<laughs>
เอาปูปล่อยนะเว้ย
นี่ เจอปูด้วย
เจอปูกับผีอะไร
นี่ อุ้ย นี่เขาเรียกว่า ปูก้ามไม่เท่ากัน ถ้า อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ปูหินมั้ง หรือว่าปูหินเหมือนกัน ถ้าปูหินอ่ะ ก้ามมันจะเท่ากัน แล้วก็มันจะออก มันจะมีขีดแดงๆอ่ะ ดู อุ้ย อันนี้เขาเรียกปู
อ๋อเฮียตัวเมื่อกี้หายไปไหนวะ
ปูนา
เล่นอย่างมากลเลยไงวะ
ติดอยู่ที่กระสอบแล้ว